เค ศูนย์สามสองป้ายแพนด้า ศูนย์สามสองคืออะไร
คืออะไร
สามสองเหรอ
พี่สุนารีอยากได้ยืดสี เดี๋ยวดูให้ค่ะ ยี่สิบสี่ เจ เอส
สาม เอ เอ พี อุ้ย ป้ายบูสวยแน่เลย
เอามาลูกค้ากระโปรงยีนสั้นนะคะ กระโปรงยีนสั้น กระสอบ สี่สิบห้ากิโลเต็ม สี่สิบห้ากิโลนะ
นะ น่ารักงานปัก
เดี๋ยวเริ่มเลย อันนี้เปิดประมูลให้เหมือนเดิม ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ใส่มาเลยบิดที่ศูนย์บาท
มาใครไม่ทันลูกตะกี้
โอ้โห ดูงาน
ใครไม่ทันลูกตะกี้มาเอาวันนี้ลูกค้า
ใหม่ๆเลยนะลูกค้าเน้นเอวสูงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้
ใช่งานปักแบบนี้
สั่งเขาคัดเอวสูงนะ
งานปักแบบนี้เลย
นี่พี่พลอยดูตัวนี้
เออ
ปึ้ง
อุ้ยลายเดียวกับ <laughs> กระสอบเมื่อกี้เลยอะ
ลูกกี้เออแต่มาจากคนละที่นะ
มาจากคนละโรงนะ
มาจากคนละที่นะคนละโรงเลยพี่ นะคะใส่มันเลยใส่มันเลย
เริ่มศูนย์บาทจ้า
เริ่มเลยจ้ะ
ห้าร้อยจ้า
ห้าร้อยค่ะห้าร้อยนับหนึ่ง
ห้าร้อยค่ะ พี่เพชรดาค่ะ
ห้าร้อยนับสองค่ะ
เฮ้ย ลูกค้าบอกรับเลย
ห้าร้อยนับสามค่ะแม่ใส่ละ
ใส่มาเลยแม่อยากได้เท่าไหร่
เออพี่สาวใส่ราคามาได้เลยถูกแพงใส่มาได้เลยค่ะพี่ตอนนี้สูงสุดที่ห้าร้อยกระโปรงยีนยาวมีไหม ยี่สิบสี่ เจ แอลเหลือไหม
หกร้อยจ้า
ยี่สิบสี่ เจ แอล เหลือไหมหนูเช็คของให้แป๊บหนึ่งพี่กัลยาพันแปด
รุ่นเอากระโปรงใส่มาด้วย
หมดค่ะพี่
โปรงยีนยาวหมดแล้วพี่ใส่น้ำ
ตอนนี้อยู่ที่พันแปดค่ะลูกค้า
พี่กัลยาณีพันแปดค่ะ มีใครสู้ไหมมีใครสู้พี่ไหมพันแปดนับหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องใส่มาหรอก เพราะว่าประมูล
พันแปดนับสองค่ะพี่
งานสวยนะคะ เพราะว่าเน้นเอวสูงลูกค้า
ไม่ใส่
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เออ นะคะพันแปดนับสามค่ะ พันแปดนับสี่ค่ะ พันแปดนับห้าค่ะกางเกงยีนเด็กเมื่อวานไลฟ์ไม่มีเสียงใช่ไหมเออมีผิดพลาดประการหนึ่งช่วงเย็น
สู้ชีวิตมาก
เออ
กี่กิโลคะ
สี่สิบห้าโล
สี่สิบห้าค่ะ
ค่ะพี่ งานสี่สิบห้ากิโลนะสี่สิบห้ากิโล พันแปดนับห้า พันแปดนับหกค่ะ
มีใครอยากได้พันเก้าไหม
นี่ลูกค้า
พันแปดนับเจ็ดค่ะเออ
ลูกค้าพันเก้า
พันแปดนับแปดค่ะ
มีงานปักด้วยนะ
พันแปดนับเก้าค่ะงานกระโปรงยาวคัดหมดแล้วหมดแล้วยะหนูไม่มีคัดยาวนะพี่กระโปรงที่มีจะเป็นรุ่นค้าสั้นค้ายาวแต่เน้นยาวเยอะ หน่อยนะคะแต่เน้นยาวเยอะหน่อยเป็นงานญี่ปุ่น ไอตัว พี แปดสิบแปด นะคะพี่ตัว พี แปดสิบแปด นะ
ลูกค้าตัวนี้จะปิดแล้วนะ
จะปิดให้พี่แล้วนะ
จะปิดที่พันแปดหรือเปล่า
โอ้เจ็บพุง
นับเท่าไหร่แล้วอะเก้าแล้วปะ
นะคะ นับเก้านะถอยหล เลย
ตอนนี้อยู่ที่พันแปดนะลูกค้าขอนับถอยหลังเลยนะคะห้า สี่
เออ
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
อุ้ย
ปิดค่ะ
ปิดเลย มา
ปิดถูกมากลูกค้าจาก สองพันแปด สองพันเก้าปอปลาสองศูนย์ค่ะ
นะคะ ปอปาสองศูนย์ค่ะ ปอปาสองศูนย์ลูกค้า นะคะ ปอปาสองศูนย์ค่ะพี่
ยังโชว์ไปไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะลูกค้าปิดแล้ว
พี่กัลยาณีพิมพ์ปอปาสองศูนย์ได้เลยนะคะ
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
อืม
อ่ะลูกค้าเดี๋ยวขอโชว์งานก่อนนะใครอยากได้ในราคาพันแปดนะเดี๋ยวหนูให้รหัส
โอ้พิมพ์หนูโชว์ขึ้นมาให้ดู เอ อ
ซี เอฟ ให้ราคาเท่าที่อ่าพี่กัลยา
กัลยาณี
พี่กัลยาณีปิดไปเลยนะถ้าใครอยากได้ ในราคาพันแปด เดี๋ยวหนูทำรหัสให้
อันนี้คนละป้ายกับเมื่อกี้
อันนี้ของน้องบูนะจ๊ะแต่ว่าเน้นเอวูสูงเหมือนกันเลยเพราะหนูสั่งเอวสูงทุกโรง
ของบ เนี่ยแล้วมีพวกกางเกงกางเกง เมื่อวานนี้ปิดที่สองพันสาม สองพันสี่ เมื่อวานปิดแพง
ลูกค้า กระโปรงยีนนะพันแปดใครอยู่ในไลฟ์นะหนูให้ราคาเท่าที่พี่เขาประมูลเลยนะ
เออ
ลูกค้าเอาไปนะคุ้มมาก
ลูกค้าแค่เฉพาะในไลฟ์นี้นะ พี่สาวขอหลังบ้านหรือขอไลฟ์หน้าไม่ได้นะ
หลังบ้านไม่ได้นะจ๊ะ
ไลฟ์นี้ใครอยู่ลูกค้าเอากระโปรงยีนพันแปดร้อยเท่าพี่กัลยาณีมีไหม
อันนี้สวยจัง
มีใครอยากได้ไหม พิมพ์รหัส ซี เอฟ
ปอปลาแปดเก้า
ปอปาแปดเก้าค่ะ
แม่ถ้าแม่จะเอาในราคาพันแปดพิมพ์ปอปลาแปดเก้านะหนูให้เฉพาะไลน์นี้แล้วก็ตอนนี้แล้วเดี๋ยวหนูเปลี่ยนงานแล้ว
ใช่ ให้แค่ไลฟ์นี้นะ ลูกค้าจบไลฟ์พันแปดไม่ได้นะพี่นะคะปอปาแปดเก้าปอปาแปดสิบเก้าค่ะแปดสิบเก้าปอปาแปดเก้าพิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปต่องานตัวถัดไปลูกค้า นะคะ ก้อนใหม่ก้อนใหม่อยากได้จบไลฟ์นะแม่ราคาไลฟ์ไปเช็คราคากับหลังบ้านได้เลย พี่สาวพันแปดเนี่ยถูกมาก ถูกมากเลย ยีนยีนเด็กเมื่อวานเนี้ยพี่ออกออกแบรนด์ด้วยเนาะ แอคเมส แอร์เมสออกไปหนึ่งจุด
เออเมื่อวานออก Hermès งงมาก
เมื่อวานออก Hermès พี่ออก Hermès ออก แบรนด์
แต่ว่า Hermès นี่ออกในงานอเมริกานะแม่ไม่ได้ออกในงานจีนนะ
ใช่ใช่กระสอบเด็กที่เปิดเมื่อวานงานงานอเมริกาค่ะ งานอเมริกาลูกค้า นะคะไป
เก็บแล้วนะ
กระโปรงยีนไปแล้วนะลูกค้าปอปานะ
พันแปดไม่เอาชัวร์นะลูกค้าดูย้อนหลัง F ตามหลังไม่ได้นะราคานี้เฉพาะ
ใช่ เฉพาะในไลฟ์
บิด
only ตอนนี้เท่านั้น